ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ล้างแค้น บทที่ 9 ตอน วันประสูติของพระพุทธองค์ วันประสูติของพระพุทธองค์มีเพียงปีละครั้ง ตามธรรมเนียมของปีก่อนๆ คนในจวนล้วนต้องไปวัดฉงอันเพื่อสวดมนต์ขอพร ขับไล่โรคภัยไข้เจ็บ ขอบคุณที่ทวยเทพคุ้มครองเจิ้งชิงฮั่นเรียกจินซิ่วให้ตามไปรับใช้ ทิ้งอินชุนไว้ในเรือน อินชุนได้แต่ก้มหน้าคอตก ส่งพวกนางออกจากจวน เดิมจินซิ่วคิดจะช่วยเอ่ยปากร้องขอ แต่พอคำพูดมาถึงริมฝีปาก ก็ได้แต่กลืนลงคอไป เจิ้งชิงฮั่นก็แซงทำเป็นมองไม่เห็น เมื่อขึ้นรถม้า เจิ้งชิงฮั่น เดิมคิดอยากกำชับสารถีผ่านผ้าม่านให้ขับช้าลงหน่อย ผู้ใดจะรู้ว่าเรื่องราวช่างสมปรารถนา ยังไม่ทันเอ่ยปากก็พบว่ารถม้า ยิ่งนานไปยิ่งวิ่งช้าลง รถม้าที่เดิมอยู่ด้านหลังรถม้าของเจิ้งโป๋สุย ค่อยๆทิ้งท้ายมาอยู่ข้างหลังสุด เจิ้งชิงฮันไม่ส่งเสียงใดๆ หลับตาลงพักผ่อน ไม่ถึงครึ่งชั่วยาม รถม้าก็ได้ทิ้งระยะห่างจากขบวนรถด้านหลัง เมื่อรถม้าเคลื่อนตัวมาถึงหน้าประตูเมือง ท้องถนนว่างเปล่า ไร้ผู้คน มีเพียงหิมะสีขาวกองสุมหนา ราวครึ่งชุน เท่านั้น หมายเหตุค่ะ1 ชุน เท่ากับ1 นิ้วค่ะ ฤดูหนาวที่หนาวเหน็บ จนเสียดกระดูก หิมะโปรยปรายทั่วผืนฟ้า เจิงฉิงฮัน เลิกม่านรถม้าขึ้น สายลมเบียดแทรกช่องหน้าต่าง อันน้อยนิด หอบเอาปุยหิมะ เข้ามาภายในรถม้า จินซิ่วอดไม่ได้ที่จะตัวหนาวสั่น หยุดรถ เจิ้งชิงฮั่นสั่งเสียงเข้ม เสียงคำสั่งดังขึ้นโดยไม่คาดคิด สารถีรีบดึงสายบังเหียน ภายในรถโคลงเคลงไปมา ร่างของจินซิวเสียหลักเอนไปทางซ้าย เห็นอยู่ว่าเกือบจะกระแทกกับผนังรถม้า เจิงฉิงฮั่นพลันดึงตัวนางไว้ น้ำเสียงราบเรียบ ลงจากรถม้า คุณหนูยังไม่ถึงวัดฉงอันเลยนะเจ้าครับ เจิงฉิงฮั่นไม่ตอบกลับ เป็นฝ่ายก้าวลงจากรถม้าก่อน ร่างในเสื้อคลุมขนเตียว ตัวยาวสีขาวยืนหยัดอยู่กลางหิมะ แม้เสื้อคลุมขนเตียวจะทำให้ร่างกายอบอุ่น แต่หัวใจของนางกลับหนาวเยือก บนประตูเมืองแขวนผิวหนังของบิดา และพี่ชายที่ถูกถลกหนังออกมา เอาไว้ข้างในไม่มีเลือดไม่มีเนื้อยัดฟางไว้ประจานต่อหน้าผู้คน เจิงชิงฮันเงยหน้าขึ้นก็มองเห็นสีหน้าของนางซีดขาวกว่าหิมะหลายเท่าสองมือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือของตนดวงตาทั้งสองเอ่อล้นไปด้วยน้ำตาขนตาที่คล้ายถูกแช่อยู่ในน้ำกระพือน้อยๆริมฝีปากกัดแน่นจนปรากฏรอยเลือดจินซิ่วที่ตามหลังมาอย่างทุลักทุเลเพิ่งจะกางร่มออกพลันมองตามสายตาของเจิ้งชิงฮันไปยังประตูเมืองค่อยตระหนักได้ว่าที่แขวนอยู่คือหนังมนุษย์นางตกใจจนเข่าอ่อนน้ำเสียงอ้อนวอนคุณหนูที่นี่มีไอชั่วร้ายอยู่พวกเรารีบไปเถิดนะเจ้าคะอย่าให้เสียฤกษ์ดีที่จะไปวัดกันเลย ไอชั่วร้ายหรือ เจิงชิงฮันหันหน้ากลับมาสายตาเย็นเยียบดุจน้ำแข็งพุ่งใส่ร่างของจินซิวเป็นความหมายหนาวเยือกประหลาดที่แทรกซึมไปถึงกระดูก คุณหนูจินซิวพบว่าหางตาของเจ้านายแดงระเรื่อสายตาคมกริบอย่างประหลาด จึงถามอย่างระมัดระวังบ่าวพูดอะไรผิดไปหรือ เจิงชิงฮั่นสูดหายใจลึกสีหน้าค่อยกลับมาเป็นปกตินางนิ่งไปชั่วครู่เจ้าพูดไม่ผิดหรอกซ้ำยังช่วยเตือนสติข้า วันนี้ไม่ได้เหมือนวันวานสามารถกลับมามีชีวิตเราควรรีบใช้ประโยชน์จากการมีชีวิตอยู่ให้คุ้มค่าไหนเลยจะมาจมปลักอยู่กับภาพเบื้องหน้าทำให้ช่วงเวลาล่าช้าไปจินซิ่วกล่าวคล้ายกับเข้าใจคล้ายไม่เข้าใจคำหนึ่งรู้สึกว่าตั้งแต่คุณหนูฟื้นขึ้นมาในครั้งนี้ไม่เพียงไม่โง่เขลา กลับเปลี่ยนเป็นคนฉลาดหลักแหลม คำพูดล้ำลึกแฝงความในนางฟังเข้าใจเพียงครึ่งต้องคาดเดาอีกครึ่งเจิงชิงฮันจับจ้องไปที่ร่างอันเป็นถุงหนังของบิดาและพี่ชายอีกครั้งก่อนตัดใจเดินห่างออกไปครึ่งก้าวจากนั้นก็หันกลับมามองอีกหนสาบานเงียบๆภายในใจ ขอแค่มีเพียงลมหายใจแม้เหลือเพียงเศษเสี้ยวเดียวนี่เลือดนี้ต้องชำระ สวรรค์ได้ให้โอกาสนางใหม่อีกครั้งให้นางกลับมามีชีวิตบนโลกนี้นางจะไม่ยอมกัดฟันกล้ำกลืนอย่างซื่อสัตย์โง่เขลา เหมือนชาติก่อนชั่วชีวิตนี้นางจะต้องเป็นคนชั่วเป็นคนถ่อยเป็นขุนนางโฉดและจะไม่จงรักภักดีอีกต่อไปเมื่อคิดตกต่อให้ในใจไม่ยินยอมเพียงใดสุดท้ายก็ได้แต่หมุนกายหันกลับไปทางรถม้าเพิ่งก้าวไปได้ไม่กี่ก้าวก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินช้าๆมาแต่ไกลเขาสวมชุดไว้ทุกสีขาวที่ทำจากผ้าป่าน ปลายคางเชิดขึ้นน้อยๆแผ่นหลังเหยียดตรงเหมือนเสาอันมั่นคงดวงตาดำสนิท ที่อยู่ท่ามกลางหิมะขาวที่โปรยปรายอยู่เต็มท้องฟ้าดูช่างลึกล้ำราวหินอัคนีนิน พริบตานั้นก็สามารถทำให้แร่ร้อนที่ถูกหลอมละลายเป็นตัวกลายเป็นผลึกได้ในทันที ผ้าป่านบนร่างพลิ้วไหวเป็นระลอกตามการก้าวย่าง สะบัดลู่ไปบนผิวสีขาวซีดละไม้หยกขาวที่ถูกฝังมานานนับหมื่นปีไม่มีจุดใดไม่สะท้อนความหนาวเหน็บบาดใจ ตลอดถนนทั้งสายด้านหนึ่งมีรถม้าหรูหราของจวนอัครเสนาบดีเจิ้งชิงฮั่นที่สวมเสื้อคลุมขนเตียวขาวยืนอยู่อีกด้านหนึ่งเป็นชายหนุ่มท่วงท่าสง่าผ่าเผย ใส่ชุดไว้ทุกข์สีขาวทำจากผ้าป่านที่เดินมาโดยไม่แยแสปุยหิมะที่โปรยปรายอยู่เต็มท้องฟ้าเจิ้งชิงฮั่น เห็นเขายิ่งเดินยิ่งใกล้เข้ามาสายตาของนางฉายแววตึงเครียดกระทั่งชายหนุ่มเดินผ่านนางไปโดยไม่เหลือบมองนางก็ยังคงไม่ถอนสายตาวาววับที่มองสำรวจเขาจินซิ่วตะลึงงันคุณหนูจับจ้องคุณชายหนุ่มผู้นั้นอย่างเปิดเผยเช่นนี้ได้อย่างไรคิดไปคิดมานางก็อดไม่ได้ที่จะหน้าแดงเจิ้งชิงฮันไม่ได้ถอนสายตากลับเห็นชายหนุ่มหยุดอยู่ที่หน้าประตูเมืองเงยหน้ามองข้างบนทันใดนั้นพลันสะบัดแขนเสื้อยาวเผยให้เห็นสุรานารีแดงไหหนึ่งเขาสาดสุราทิ้งหน้าประตูเมืองหมดไห กลิ่นสุราหอมหวานเข้มข้นฟุ้งกระจายลอยละล่องไปทั่วบริเวณสุราเข้มข้นยิ่งเมื่อเจิงชิงฮั่นได้กลิ่นหอมของสุราก็คล้ายได้ยินเสียงชมเชยของบิดา ท่ามกลางการรบที่ตึงเครียดไม่ว่าสถานการณ์จะพลิกผันยากลำบากเช่นไรขอแค่สุราตกถึงท้องท่านพ่อเขาสามารถควบคุมไว้ได้หมด อยู่ในค่ายทหารท่านพ่อห่วงใยผู้ใต้บังคับบัญชา หากราชสำนักประทานสุราเลิศรสก็จะมาแบ่งให้กับลูกน้องหมดสุราตกถึงท้องเมื่อใด บิดาก็จะแย้มยิ้มสวนเสเฮฮาส่วนภายในบ้านยามบิดากลับมาจะเป็นช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์พอดีอาหารเลิศรสบนโต๊ะสามารถละเว้นได้แต่สุราเข้มข้นจะขาดไม่ได้เป็นอันขาดคิดดูแล้วท่านพ่อนอกจากจะรักแผ่นดินรักราษฎรรักครอบครัวแล้วที่รักมากที่สุดนอกเหนือจากนี้คือสุราล้ำเลิศ เห็นหิมะที่กองสุมเปียกชุ่มไปด้วยสุราเจิงชิงฮั่นรู้สึกแสบจมูกจนอยากจะร่ำไห้ยามก้าวเท้าขึ้นรถม้า ก็หวนคิดถึงการสังหารกวาดล้างทั้งตระกูล คนที่เคยสนิทสนมล้วนรีบตีตัวออกห่างกลัวจะติดร่างแหไปด้วยคนที่เคยใกล้ชิดก็เปลี่ยนสีหน้าแล้งน้ำใจในชั่วพริบตาจิตใจคนเดิมก็เย็นชาไม่มีค่าสักนิดไม่เพียงสุราเข้มข้นไหนี้ที่ทำให้ใจของเจิ้งชิงฮั่นค่อยอบอุ่นขึ้นมาบ้างสุราไหนี้ สาดกระจายระหว่างฟ้าดินและสาดเข้ากระทบใจของเจิ้งชิงฮั่นนางรู้ว่าบุรุษผู้นี้ตั้งใจมาส่งบิดาเป็นครั้งสุดท้าย สุรานารีแดงที่บ่มมา100 ปีในแดนเจียงหนานมีเพียง3ไหเขาสาดทิ้งที่หน้าประตูเมืองเห็นได้ชัดว่าไมตรีลึกซึ้งยิ่งนัก ชายหนุ่มผู้นี้เป็นใครกันในความทรงจำของเจิ้งจิงฮันไม่มีคนผู้นี้อยู่ไม่เคยได้ยินบิดาและพวกพี่ชายเอ่ยถึงมาก่อน เจิ้งชิงฮันกลับขึ้นบนรถม้าระหว่างที่คาดเดาอยู่นั้นรถม้าก็ออกจากประตูเมืองมาแล้วรถม้าเคลื่อนไปได้ไม่นานก็หยุดลงอีกครั้งจินซิ่วยื่นหน้าออกไปถามทำไมไม่ไปต่อเล่า สารถีตอบกลับคุณหนูใหญ่ข้างนอกมีกองหินขวางอยู่รอให้บ่าวลงไปขนย้ายออกก่อนนะขอรับเจิงชิงฮั่นมองผ่านช่องว่างของม่านออกไปในข้างนอกถนนมีกองหินวางตัด สลับระเกะระกะไปหมด หินทุกก้อนล้วนมีน้ำหนักมากไหนเลยสารถีคนเดียวจะย้ายได้ไม่ต้องย้ายมีทางอื่นที่สามารถไปได้หรือไม่สารถีตอบกลับมีขอรับแต่ต้องเดินทางนานกว่าเดิมครึ่งชั่วยามเกรงว่าจะพลาดฤกษ์ดีในการกราบไหว้ไปขอรับ ไม่เป็นไรเจิ้งชิงฮันน้ำเสียงเอื่อยเฉื่อยขับอ้อมทางไปเถอะฮ่องเต้ไม่กังวลที่ร้อนรนคือขันทีเจิ้งชิงฮันสงบนิ่งเยือกเย็นจินซิ่วกลับร้อนใจจนเหงื่อไหลทั่วร่างน้ำเสียงกระวนกระวายคุณหนูไหว้พระจะต้องตรงตามเวลานะเจ้าคะพลาดฤกษ์ดีคือข้อห้ามใหญ่หลวงถือว่าไม่จริงใจ ถวยเทพ จะตำหนิลงโทษได้ทั้งยังนำเพศภัยมาให้ผู้กราบไหว้ด้วยหากชักช้านำเพศภัยได้จริงเพศภัยก็ตกใส่หัวศีรษะของคนตระกูลเจิ้งเป็นสิ่งที่นางร้องขอปรารถนาให้เกิดขึ้นยิ่งนักถวยเทพต้องมีตาใครทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วกรรมดีกรรมชั่วตกใส่หัวใครขึ้นอยู่กับผู้กระทำคุณหนูอย่าได้หงุดหงิดสิเจ้าคะจินซิ่วร้อนรนดังมดในกระทะร้อนขยี้เท้าพูดไม่หยุด ธรรมเนียมมี5อย่างสำคัญสุดคือการกราบไหว้บูชาทุกคนในจวนล้วนรู้ดีหากท่านฝืนธรรมเนียมประเพณีคงยากที่จะเลี่ยงการถูกลงโทษได้เจิ้งจิงฮั่นสีหน้าดื้อดึงอยากลงโทษก็ลงโทษหินกองนั้นสิสีหน้าของจินซิวเขียวคล้ำวันนี้ช่างโชคร้ายเสียจริงเร่งเดินทาง ก็ยังไปไม่ทันฤกษ์อยู่ดีเมื่อนายท่านเห็นท่านต้องโกรธมากแน่เจิ้งชิงฮั่นเหลือบมองนางร้ายแรงขนาดนั้นเชียวหรือ คุณหนูคงไม่ทราบนายท่านไหว้พระมา10 กว่าปีน้อมนำคำสอนเคารพศรัทธาเหล่าเทพทั้งหลายวันนี้พลาดฤกษ์ดีไปในสายตาของคุณหนูถือเป็นเรื่องเล็กในใจของนายท่านกลับเป็นเรื่องใหญ่เจิ้งชิงฮั่นถมน้ำลายในใจเจิ้งโป๋สุยนึกว่าห่มผ้าเหลืองแล้ว ก็สามารถหลบเลี่ยงเหล่าสุนัขดุไล่กวดมวลปีศาจไล่สังหารยมบาลลงทัณฑ์ในนรก10 ชั้นได้หรือ ฝันหวานเสียจริง เพียงแค่ชีวิตสกุลเหลิงนับร้อยชีวิตก็เพียงพอให้เขาต้องใช้ชีวิตในขุมนรกไปตลอดกาล จินซิวเห็นนางนิ่งงันไม่มีคำสิ่งใดลอดออกมา นางคิดว่า นางกำลังหวาดกลัวก็รีบปลอบคุณหนูประเดี๋ยวหากพบนายท่านท่านก็ระงับอารมณ์โกรธพูดดีๆกับนายท่านหลายประโยคหน่อยไม่แน่ว่านายท่านอาจจะอารมณ์ดีปล่อยเรื่องผ่านไปก็ได้เจ้าค่ะ เจิ้งชิงฮั่นยังคงไม่เอ่ยคำใดหลุบในตาลงคล้ายครุ่นคิดเรื่องบางเรื่องอยู่ เพียงพริบตาเดียวก็มาถึงวัดฉงอัน สิ่งก่อสร้างของวัดฉงอันสูงตระหง่านตระการตาสร้างไว้ทางทิศใต้หันหน้าไปทางทิศเหนือมีโถงใหญ่ประมาณ10 กว่าแห่ง ตัววัดอารามเรืองรองแสงเทียนระยิบระยับเสียงท่องสวดมนต์ดังกังวานพอเข้ามาในห้องโถงใหญ่ป้าจางที่รับใช้เซินอีเหนียง ก็เข้ามารับหน้า คุณหนูใหญ่ในที่สุดท่านก็มาเสียทีนายท่านทั้งหลายกำลังโขกศีรษะถวายของบูชาอยู่พวกสตรีก็กำลังจุดธูปท่องบทสวดมนต์ที่โถงด้านข้างทั้งหมดรอท่านอยู่ผู้เดียวเจ้าค่ะ รู้ว่าข้ามาสายยังไม่รีบนำทางอีกป้าจางเจอคำพูดของนางเข้าก็สะอึกไร้คำพูดจะตอบกลับรีบนำทางเจิ้งจิงฮันเข้าโถงด้านข้างเจียงซื่อมีครรภ์จึงไม่ได้มาด้วยทรงซื่อภรรยาของเจิ้งชิงฮันผู้เป็นพี่ชายของเจิ้งเป๋อสุยจึงเป็นเจ้าภาพฝ่ายหญิง เห็นใบหน้าแปลกตาไม่คุ้นเคย เจิงชิงฮั่นก็ส่งสายตาให้จินซิ่ว จินซิ่วก็รีบแจ้งสถานะของซ่งซื่อให้นางทราบ เจิงชิงฮั่นยอบกายคารวะ เลือกสรรถ้อยคำ ชิงฮั่นมาช้า ขอให้ท่านป้าอภัยด้วยเจ้าค่ะ ซ่งซื่อดึงมือนางไว้ นับว่าเป็นครั้งแรกที่ได้พบกันนับจากอาการของเจ้าหายดี ช่างงามสคราน ปานเทพธิดาเสียจริง เจิงชิงฮั่นยิ้มบาง กว่าทิวทัศน์ใดๆ ซ่งซื่อตะลึงงัน สายตาเปลี่ยนไปคล้าย ครุ่นคิดบางอย่างอยู่ พูดชมไม่หยุดปาก ให้พูดถึงเรื่องรูปโฉมของชิงฮั่น ย่อมเป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองของเมืองหลวง เจ้างามจนข้าเห็นแล้ว รู้สึกอ่อนระทวยใจไปหมด ต่อให้เจิ้งชิงฮั่นหน้าหนากว่านี้ ก็ยังถูกยกยอจนทำตัวไม่ถูกซ่งซื่อเอ่ยคำพูดออกมาตามมารยาท ได้สักพักหนึ่ง ค่อยจูงมือนางไปนั่งอีกด้าน ไม่พานางไปคารวะสตรีทั้งหลายในโถง เจิงชิงฮันลอบกวาดสายตามอง เห็นพวกเซินอีเหนียงเลื้อนยืนอยู่ กระทั่งที่นั่งก็ไม่กล้าเข้าใกล้ นางย่อมกระจ่างแจ้งถึงสาเหตุดี ซ่งซื่อวางอำนาจเช่นนี้ ก็เพื่อทำให้คนเข้าใจชัดเจนว่า บุตรธิดาของภรรยาเอกและอนุภรรยามีข้อแตกต่างกัน บุตรธิดาจากภรรยาเอกสามารถนั่งได้ บุตรธิดาที่เกิดจากอนุภรรยาได้แต่ยืนปรนนิบัติ ดังคำกล่าวว่า ดวงตาปลาไหนเลยจะเป็นไข่มุกได้ ต่อให้อาศัยร่วมชายคาเดียวกัน สวมใส่เสื้อผ้างดงามเลิศหรู เพียงใดได้รับความโปรดปราน ไม่เสื่อมคลายเพียงใด ดวงตาของปลาก็ยังเป็นดวงตาปลาอยู่วันยังค่ำ ไม่มีทางกลายเป็นไข่มุกได้ ฮูหยินก็คือฮูหยิน อนุภรรยา พยายามไต่เต้ามากเพียงใดก็ยังคงเป็นแค่ อนุภรรยาที่ฐานะต่ำต้อย กว่าขั้นหนึ่งอยู่ดี เจิงชิงฮันหันไปหาเซินอีเหนียง ยิ้มบางให้แก่นาง ความหมายที่แฝงอยู่ในรอยยิ้ม ชัดเจนจนไม่ต้องคาดเดา สายตาของเซินอีเหนียงยังยืนอยู่สงบนิ่ง ไม่ได้มีปฏิกิริยาโต้ตอบใดๆ แซงทำเป็นมองไม่เห็นนาง จบบทที่ 9 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 083 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ